สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ Witch fullfillment นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาอ่านไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีกุมเนาะในหัวข้อที่ว่าคนคุยน้อยไม่ได้คุยกันนะคะ หรือว่ามีการคุยหรือว่า no contact กันไปเลยก็ได้นะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คิดและรู้สึกยังไง หรือว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยอัปเดตกันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตามหน้าไพ่กันดีกว่านะคะ ว่าหน้าไพ่เป็นยังไงได้บ้างนะคะอนุญาตสลับกล้องมาที่หน้าไพ่นะ ขออนุญาตเปิดสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขออนุญาตเปิดสถานการณ์นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้เนี่ยที่คุณเข้ามาดูนะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันหรือว่าคุยกันน้อยนะคะ ตัวเขาตัวคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ Engagement ring นะคะ Higher commitment entering partnership union compulsion นะคะ อืม ไม่รู้ว่าเป็นสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา หรือเป็นสถานการณ์ของเขาที่มีกับคนอื่น หรือสถานการณ์ของคุณเองหรือเปล่านะคะ Key on a ring many option นะคะ unconventional one night stand string along self indulgent สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ชาวลัคนาราศีกุมเป็นยังไงบ้างคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะ Heartbroken อะ มันเป็นสถานการณ์ที่คนหนึ่งเนี่ยอาจจะไป commitment กับคนอื่นนะคะ มีการผูกมัดผูกติดนะคะ ไปเอาตัวเองไปผูกติดอยู่กับความสัมพันธ์อื่น แล้วก็เก็บเราไว้เป็นของตายอย่างนี้หรือเปล่านะ หรือว่ามีลักษณะของการเป็นทางเลือก หรือว่าเป็นแค่คนคุยนะคะ Self worth and value นะคะ พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยในสถานการณ์นี้มันทำให้มีคนหนึ่งตื่นรู้แล้วก็รู้จักคุณค่าของตัวเองขึ้นมา จากอาการบาดเจ็บปวดใจ คุณเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันว่าพลังงานคุณนะคะ เริ่มพลังงานที่พลังงานของคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เจ้าของคลิปนะคะ ใช่พลังงานคุณไหม ถ้าไม่ใช่อาจจะไปดูคลิปอื่นนะคะ อืม แอบเห็นว่ามีไพ่สามดาบนะ แต่ว่าแม่หมอกระต่ายจะสับใหม่นะคะ จนกว่าจะได้ไพ่ บางคนยังอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า third party นะคะ คุณมาก่อน คนอื่นมาก่อนนะคะ คุณมาก่อนมาหลังไม่รู้ รู้แต่ว่าสถานการณ์นี้นะตอนนี้เนี่ยมันอยู่กันเป็นแบบ third party มีเราสองสามคนนะคะ ไม่ได้มีแค่เรากับเขา ไม่ได้มีแค่เขากับคนอื่น แต่มีเราด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon นะคะ ความไม่ชัดเจน มันอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะ ที่ไม่แน่ใจไม่แน่นอน ไม่ชัดเจนกับสถานการณ์นี้ ไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะพาคุณไปอยู่ณจุดไหนในความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่ The Moon ค่ะ เป็นความไม่ชัดเจนหรือเป็นความคิดถึงก็ได้นะ เป็นความคิดถึงความลึกซึ้งอยู่ในใจลึกๆนะคะ ที่ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ก็ได้ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยรู้แค่ว่าเรายังรู้สึกดีต่อเขานะคะ เรายังให้อภัยเขาเสมอ เรายังเป็นคนที่รักเขาเสมอนะคะ เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่เราแบบยังอยากให้อภัยอยู่ตลอด หรือว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้ต่อให้ตัดเราก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่แบบเหมือนเป็นเพื่อนน่ะ อืม เหมือนเพื่อนกันเห็นไหมโกรธกันก็กลับมาเล่นด้วยกันอยู่ดีนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไปไปกลับๆหรือเปล่านะคะ คุณรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็ไปนะ จนคุณชินชาแล้วอย่างนั้นไหมนะคะ หรือมีการช่วยเหลือกันนะในบางคน ช่วยเหลือกันในเรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ เรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม มีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณช่วยเหลือเขาก็ได้ หรือคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขาไหม หรือคุณให้ความช่วยเหลือจากเขาอยู่เสมอๆหรือเปล่า แล้วตอนนี้คุณก็ยังพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับเขาอยู่นะคะ ตัวคุณเป็น เป็นเด็กกว่าเขาก็ได้นะ อืม หรือคุณเป็นคนที่ให้อภัยเขาได้เสมออะตัวเขาล่ะคะเป็นใครได้บ้าง ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงในชีวิตส่วนตัวของเขา ชีวิตครอบครัว ชีวิตการงาน หรือในช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการทะเลาะอะไรกับคนใกล้ตัวของเขานะคะ หรือคนที่ทำงานก็ได้นะ มีการแข่งขันในเรื่องของการงานหรือการ เอ่อ รับโอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ได้ เช่นเรื่องงาน เรื่องการขึ้นตำแหน่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วเหมือนเขาจะโฟกัสไปที่เรื่องของโอกาสนะคะ บางคนตัวเขาเนี่ย คนนี้เป็นลัคนาราศีมิถุนไหมนะคะ ไพ่ The Lover ขึ้นนะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนที่เหมือนตัวเขาเองเป็นคนที่เลือกได้ หรือมีคนเข้ามาให้เลือกก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเองค่อนข้างมากเลยในตอนนี้เนี่ย เขาเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามีคนเข้ามาแข่งขันกันเพื่อตัวเขา อืม ดูเหมือนเขาจะเข้าข้างตัวเองนะ <laughs> อ้าว แต่ว่าแอบเห็นว่ามีคนที่มี engagement นะคะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะมีคู่มีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เออ เพราะมอง มองเห็นเป็นไพ่ The Lover เนาะ ตามมาด้วยไพ่ The Engagement Ring แล้วก็ Key on a Ring นะ มันหมายความว่ามัน มันมีคนที่ commitment ไปแล้ว แต่ก็ยังแอบไปมีแบบสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะคะ หรือว่ายังดึงดึงคนอื่นเอาไว้ในชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยให้ไปไหนอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่เขาพยายาม string along นะ ยังดึงดึงรั้งรั้งเอาไว้ไม่ให้ไปไหนนะคะ ทั้งที่คุณก็เจ็บปวด คุณรู้ค่าของตัวเองแล้ว แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขาได้เสมอ คุณยังเป็นคนที่ให้อภัยเขาได้ตลอดอ่ะ เออ คนคนนี้เลยแบบ ก็ยินดีที่จะรับอะไรประมาณนั้นไหม อ่ะ คราวนี้มาดูนะคะว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเนี่ย คุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเขา คุณไม่พูดไม่คุยกับเขา หรือเขาไม่พูดไม่คุยกับคุณ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คิดถึง โอ้ คุณทำให้เขาแฮปปี้นะ คุณเป็นคนหนึ่งเลยแหละ ที่ทำให้เขารู้สึกดีในชีวิต เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกเติมเต็ม อิ่มเอมใจนะคะ เป็นแบบ Ten of Cups เป็นความรู้สึก ความรู้สึกของเขาให้คุณน่ะ มันจัดเต็ม มัน มันชัดเจนมาก แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตัวเขายังไม่ได้ให้สถานะอะไรนะคะ ให้สถานะยังไม่ได้ หรือเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เขา เขาอยากอยู่คนเดียวก่อนน่ะ ไม่รู้ว่าเขามีคนอื่นไหมนะคะ แต่คนคนนี้ก็ยังทำตัวเหมือนเป็นคนโสดอยู่ ยังอยากอยู่คนเดียว ยังไม่อยากให้ ให้ความสัมพันธ์นี้ที่มีระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเขา พื้นที่ส่วนตัวมากจนเกินไป แต่เมื่อไหร่ที่เขานึกถึงคิดถึงนะคะ เขาก็รู้สึก รู้สึกดีๆ หรือเขาอาจจะคิดถึงคุณรู้สึกดีกับคุณในเวลาที่เขาได้อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ แล้วคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกกับเขายังไง ทำไมไม่คุยกัน ทำไมไม่ได้พูดกัน หรือว่าคอนแทคกันน้อยเนี่ย เกิดจากใครกันแน่นะคะ ถ้าในฝั่งของเขาเนี่ย เกิดจากความที่เขาอาจจะชอบอยู่ อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ยังไม่อยากให้ใครเข้าไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว หรือว่าเขายังรักษาความโสดอยู่ ยังไม่อยากแบบคุยให้มันชิน ให้มันแบบต้องคุยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือติดต่อมาตลอดเวลาแบบคนคุยกันน่ะ คือเขาพยายามที่จะไม่ให้มันเป็นแบบนั้น แต่ทั้งที่จริงๆความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะมันแบบ มันเต็มมากๆเลยนะ มันเรียกว่าคนรักกัน แต่เขาอาจจะยังไม่อยากยอมรับที่จะรักคุณนะคะ อืม ขออนุญาตขยับกล้อง เขาอาจจะยังไม่อยากยอมรับตัวเองเพื่อที่จะรักคุณคนเดียวอ่ะ เขายังอยากมีตัวเลือกทางเลือก อยากยัง ยังอยากมองอยากดูคนอื่นอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เขามีคนอื่นอยู่แล้ว เขาก็มองว่าเขายังอยากจะเลือกคุณ อยากจะ อยากจะมีคุณในชีวิตเหมือนกันอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเพื่อเติมเต็มความ เพื่อเติมเต็มให้จิตใจของเขาอะมันมีความสุข แต่ถามว่าสถานะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ได้ไหม มันก็ดูเหมือนกับว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ ส่วนตัวคุณเหรอ กับคนคนนี้เนี่ย คุณรู้จัก รู้จักเขาดีเลยแหละนะคะ คุณรู้จักเขาดีมาก มันเคยผ่านอะไรกันมา ซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปวนมาจนคุณรู้จักแกว รู้จักทางเขาหมดแล้ว ถามว่าคุณเครียดไหมกับความสัมพันธ์นี้ คุณก็เครียด กับคนคนนี้เวลาที่คุณได้รับรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขามา คุณก็รู้สึกเครียดเป็นกังวลนะคะ เพราะคุณอาจจะเอาไปคิดมาคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้คุณบางทีนอนไม่หลับ หรือคุณอาจจะคิดเรื่องเขาในเวลาที่คุณว่างๆ เช่นเวลาก่อนนอนเงี้ย พอไม่มีอะไรให้มันแบบยุ่งยากใจใช่ไหม ตัวคุณก็จะรู้สึกว่าเออ คุณต้องคิดถึงเรื่องคนคนนี้ อะไรที่ทำให้คุณไม่คุยกับเขาคะ คุณก็มี อ่า ดีมาก คุณก็มี อีโก้ มีอัตรา คุณก็อยากเอาชนะเขาเหมือนกัน หรือคุณก็รู้สึกว่าตัวเขามีอีโก้ มีอัตรา นะคะ หรือคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าเขามากๆก็ได้นะ คุณเลยรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่คุณควรเข้าไปหรือว่าอะไรที่คุณไม่ควรเสียเวลา กับคนคนนี้คุณอาจจะรู้แล้วว่าคุณเสียเวลามาเยอะ แต่ถามว่าคุณตัดได้ไหมก็ยังตัดไม่ได้นะคะ อ่ะ ตัวเขานะคะในตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณเนี่ย สถานการณ์ในฝั่งของเขาเป็นยังไงกันบ้าง คุยกันน้อย ไม่ได้พูดไม่ได้คุย โอ้ เขามีความสุขดีค่ะ เขามีความสุขดี คนคนนี้ อย่างที่บอกคือเขารักษาพื้นที่รักษาพลังงานของตัวเองได้ดี เห็นมาตั้งแต่ไพ่เก้า เก้า เก้าเหรียญแล้ว เขาก็มีความสุข ความสุขของเขาที่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ material เรื่องเกี่ยวกับสังคม สถานะของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีในสังคมของเขาอย่างที่บอก เขาดู popular เนาะ ดูมีคนเข้าหานะคะ เขาก็เลย enjoy กับการได้เป็นโสด การที่มีคนเข้ามารายล้อมหรือว่าเข้ามาหาเขา เป็น Nine of Cups นะคะ แล้วกับคุณล่ะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย ต่อให้จบกันไปอ่ะ มันก็จะวนกลับมาอยู่ดี เหมือนตัวเขามองเห็นคุณเป็นเหมือนของตายยังไงก็ไม่รู้นะคะ อืม แต่ถามว่าคุณกลับมาง่ายๆไหม เขาก็ไม่ได้แน่ใจขนาดนั้นหรอก แต่เขารู้ว่าสักวันหนึ่งยังไงคุณก็จะกลับมา มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขาไม่ต้องไปเครียดมาก กับคุณอะ เพราะยังไงมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่เลือกกันไว้แล้ว แต่มันยังไม่ถึงเวลาประมาณนั้นนะคะ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็เคยจบมาแล้วนะ แต่ท้ายที่สุดอะ มันก็ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะกลับมาอยู่ดีนะคะ ยังไงก็กลับมาต่อให้ใช้เวลาก็ตามที ตัวเขามั่นใจในตัวเองมากๆกับความสัมพันธ์นี้ว่าคุณยังมีเสน่หายังมีใจให้กับเขานะคะ เป็นไพ่ King of Wands เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เขาก็เลยมีเวลาที่จะแบบไปละลาไปดูนั่นไปดูนี่ไปดูข้างทางก่อนนะคะ แต่ถามว่าลึกๆแล้วเขารู้ไหมว่าคุณรักเขาเขารู้ แล้วเขาตัวเขาเองล่ะ เขาก็รักคุณนะคะ อ่ะเขารักคุณไหมอ่ะถามสิ ไม่รักได้ไงเนาะไพ่ขึ้นมา Queen of Cup ตั้งแต่แรกที่เป็นความรู้สึกแต่เพียงแต่ว่าเขาปฏิเสธอย่างที่บอกอะตัวคุณเองพอเห็นเขาปฏิเสธคุณก็ปฏิเสธเหมือนกัน แต่ถามว่าคนทั้งคู่น่ะมีใจตรงกันไหมตรงกันแน่นอนนะคะ คนหนึ่งเป็น King of Cup คนหนึ่งเป็น Queen of Cup ตามมาด้วยสิบถ้วยอะคนทั้งคู่รักกัน รักกันแต่ว่า ไม่เคยบอกกันและกัน และก็ไม่เคย confirm สถานะ อืม หลังจากนี้ไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ที่มันเงียบ ตัวเขาจะ take action อะไรไหม มันเงียบไม่มีอะไรเลยอ่ะ คุณเองก็วิตกกังวลกับเรื่องของเขาเนี่ย เขาจะทำอะไรบ้างไหม ทำเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาไปดูไปอยู่ไปเห็นเนี่ยนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาเบื่อหน่ายแล้ว หรือเขาเริ่มรู้สึกว่าเออกลัวคุณจะปฏิเสธอ่ะ เขาจะรีบกลับมาทันที อืม เพราะการที่เอาชนะคุณได้หรือว่าการที่ ทำให้คุณสนใจเขาได้อ่ะ อืม นั่นคือความสำเร็จของเขา ถามว่าเขาจะ take action ถัดไปคืออะไร คือแน่นอนเขา เวลาที่เขาไม่ได้รับความสนใจจากคุณใช่ไหม หรือคุณรู้สึก เขารู้สึกว่าคุณเงียบๆ คุณไม่ทัก คุณไม่ตาม หรือว่า คุณหายไปจากโลกโซเชียลอะไรเงี้ย คนคนนี้จะไปตามคุณกลับมานะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็ขาดคุณไม่ได้หรอก อืม คือจริงๆแล้วคนที่ขาดกันไม่ได้ก็คือเขานั่นแหละที่ขาดคุณไม่ได้ แต่เขาก็ทำเป็นเหมือนว่า เขามั่นใจว่าตัวคุณจะไม่ไปไหน แต่คุณน่ะถามว่าคุณตัดได้ไหม คุณตัดได้นะ แต่ถ้าคุณตัดคือคุณก็หันหลังเลย ไม่ไม่หันกลับมาอีก แต่คุณก็ไม่อยากจะหันหลังไง มันเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าคุณยังตัดเขาตอนนี้ไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจหรือว่ารู้สึกว่าคุณมีที่ไปแล้วอะ คุณก็อาจจะทิ้งคนคนนี้ไว้ข้างหลังนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าคุณไปคือไปแล้วไม่กลับ อืม แต่เนี้ยคุณอาจจะเป็นการไปเพราะอาจจะเบื่อหน่าย อาจจะยังไม่ชัดเจน ยังต้องการหาคำตอบอะไรอยู่ประมาณนั้นนะคะ แต่คนคนนี้จะไปตามคุณกลับมา ถ้าถามว่าใน action ถัดไปของเขาอ่ะ เขาจะทำยังไงใช่ไหม ถ้าตอนนี้เขาอยู่กับคนของเขาหรือคนในครอบครัวของเขานะคะ เขาก็มีความสุขดีนะ อืม แต่ถามว่าเขาจะทำยังไงคือ เขาก็จะยังดึงคุณกลับมาให้อยู่ข้างๆเขานั่นแหละนะคะ เพราะคุณก็ เขาก็ถือว่าคุณเป็นหนึ่งในคนในครอบครัวของเขานะคะ อืม เอา <laughs> คุณก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของเขา แต่เขาถ้าเขาแต่งงานแล้วมีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำอะไรได้ไม่มากนะคะ แต่ถ้าสถานการณ์นี้ที่คุณกับเขาเนี่ยผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ หรือเขาผ่านการแต่งงานมาแล้วเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขานะคะ คิดที่จะแต่งงานกับคุณ คิดที่จะจริงจริงจังกับคุณ คิดที่จะ ให้ความสัมพันธ์มันมันดี มันมันถูกต้องมากขึ้นอะไพ่ขึ้นมา The Hierophant อะคือเป็นการทำอะไรที่ทำให้มันถูกต้องตามขนบธรรมเนียม อยู่บนความอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ถ้าเขารักคุณมากพอจริงๆ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องในอนาคตนะ ในอนาคต แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยัง crown crowning อยู่นะคะ เขายังไปช้อปปิ้งอยู่ พูดง่ายๆเขาช้อปปิ้งอยู่ แต่ตอนนี้ตัวคุณอ่ะ ก็ได้แต่คิดไปเยอะไปเรื่อยไปเยอะอ่ะ เออ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย พูดไม่ทันขาดคำเลย ตัวคุณก็คิดมากไปเรื่อยไปเยอะ อ่ะ ก็ดูแล้วแนวโน้มดีนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle Cupid นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรแนะนำอะไร ไพ่จะพูดตรงอย่างที่แม่หมอกระต่ายบอกหรือเปล่า ว่าเขาอยากจะมี action ที่ดีหรือว่า intention ของเขาในอนาคตน่ะ มันจะเป็นแบบนี้จริงๆไหม หรือว่าเขาแค่จะกลับมาแล้วก็หายไปอีกนะคะ ขอดูไพ่หน่อยค่ะ ไพ่แนะนำคุณค่ะ Open yourself to other คุณก็คุยกับคนอื่นๆรอได้เหมือนกันนะ อย่ามัวแต่รอเขานะคะ Forgive and release ให้อภัยนะคะ แล้วก็ไปต่อกับชีวิตนะคะ บางคนก็อยากจะจากคนนี้ไปแล้วก็ไปเปิดใจได้เลยนะคะอืม forgive and release ก็คือให้อภัยแล้วก็ลืมมันไปซะนะ separation ในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการแยกจากนะคะ อืมเขาอาจจะไปอยู่กับครอบครัวของเขาอย่างที่บอก อยู่กับสิ่งที่เขามีสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อืม different path นะคะ คุณกับเขาเนี่ยเดินกันคนละเส้นทางแล้วอะไพ่น่าจะมีแนวโน้มว่า ตัวเขาอาจจะได้แค่คิดถึงคุณนั่นแหละ แต่คงทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ let go of let go of the need to control เนี่ยเราเราควบคุมไม่ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุมไม่ได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของเขาที่เขาจะต้องไปอยู่ แต่เห็นไหม คุณกับเขาแยกจากกันไม่ได้ เพราะคุณกับเขาคือ twin flame นะคะ เออ ถ้าตามหน้าไพ่ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเขาอยู่กับความสัมพันธ์ที่เขามี เขาก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์นั้นต่อไป แต่ถามว่าใจเขาอยู่ที่ไหน ใจเขาก็อยู่ที่คุณ ไพ่ขึ้นมาเป็น twin flame มันไม่ง่ายนะคะ มันจะมี journey มันจะต้องผ่านโน่นผ่านนี่ ผ่านเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะสอนให้คุณกลับมารักตัวเอง สอนให้คุณอยู่กับตัวเอง สอนให้คุณรู้ว่า คู่แฝดหรือว่าคู่พลังงานที่คู่ควรกับคุณน่ะ ก็คืออยู่กับตัวคุณนั่นแหละ มันคุณเป็นเหมือนเอ่อกระจกที่สะท้อนเงาระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีเขาหรือการที่คุณอยู่ใกล้เขาเกินไปอะมันก็อาจจะทำให้คุณกับเขาผลักออกจากกัน เพราะอะไรที่มันเหมือนกันบางทีมันก็ clashing กันเนาะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วคู่ twin flame คู่นี้ที่เป็นคุณน่ะน่าจะต้องอยู่ น่าจะเป็นช่วงของการแยกย้ายแยกจากนะคะ เมื่อถึงเวลาก็คงได้กลับมา อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง มา reunion แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ อันนี้ไม่มีใครการันตีได้นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่รู้เลยว่าคู่ twin flame เนี่ยจริงๆเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะทุกคน แต่ถ้าเป็นคู่ของคุณคุณรู้สึกได้เองคุณจะรู้แหละนะว่าเออคุณก็ตัดเขาไม่ได้ เพราะมันยังมีอะไรที่ยังดึงดึงรั้งรั้งเอาไว้นะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะเผชิญหน้านะคะ กับความรู้สึกนี้จนคุณเริ่มชินชากับมันแล้วก็ได้เอออาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย